นอหนู แบบปักตัวอักษรนอหนู นำอักษรบอใบไม้เป็นแบบในการปัก เพียงปักเส้นหน้าอักษรเป็นเส้นโค้ง และปักหางอักษรนอหนูที่แนวเส้นล่าง มีวิธีการปักดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียงที่เส้นบนออกมาทางขวามือ ยาวเท่ากับความกว้างตัวอักษร หรือ เก้าถึงสิบเอ็ด ฝีเข็ม เป็นหัวอักษรนอหนู สอง เดินเส้นโค้งต่อจากหัวอักษรนอหนู ลงมาที่เส้นล่าง เดินทับกับจุดเดิม สาม ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ลงมาที่เส้นล่าง สี่ เดินเส้นต่อออกมาทางขวามือ เดินเส้นทำมุมฉากออกไปทางขวามือ เป็นมุมฉากสองมุม ห้า ปักเส้นทแยงขวาในมุมฉากขึ้นมาทางซ้ายมือให้เต็มประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ฝีเข็ม หก เดินเส้นต่อขึ้นไปที่เส้นบน เดินทับกับจุดเดิม เจ็ด ปักเส้นทแยงขวาหรือเส้นเฉียง คล่อมเส้นตามแนวที่เดินไว้ขึ้นไปที่เส้นบน จะได้อักษรนอหนู